ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอม สัปดาห์ที่2ละ ถ้าเด็กมัธยมจะปิดอาทิตย์เดียว เทสซี่ก็เลยได้หยุดที่โรงเรียนเด็กมัธยมคนพิการอาทิตย์หนึ่งนะคะ ไม่ได้ไปทำงานอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าก็เปิดละ ก็จะไปละ เทสซี่มีเรื่องฉุกคิด เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะทุกคน ตอนแรกอะเทสซี่ก็พูดกับตัวเองนะ ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ย้ำกับตัวเอง เพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยจะแบบแข็งแรงอะไรเท่าไหร่นะ เทสซี่เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็คือร่างกายมันเสื่อมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ แล้วก็กินยามาตลอดเลย เทสซี่เนี่ยจะกินยาเยอะมาก แล้วช่วงมาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ย อากาศมันดีขึ้นนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้กินยาเท่าไหร่ แต่ว่ามีหลังฉีดวัคซีนโควิดหรืออะไรเนี่ย อาจจะเป็นโควิดหรือไม่โควิดก็ไม่รู้นะ แต่ว่า <coughs> เทสซี่เป็นหวัดตลอดเลย มันจะไหลออกมาตลอดเลย มีน้ำมูกตลอดเลย คือกินยามันแห้งไป แต่ว่ามันก็ยังมีแบบไหลแบบเหมือนกับไหลลงคออะไรอย่างเงี้ย เทสซี่ก็เลยต้องกินยาตลอด นี้ประมาณ2ปีได้นะ ตอนนี้มันไม่ไหลละ ไม่ได้กินยาด้วย แต่ว่ามันยังมีน้ำมูกอยู่นะ เป็นน้ำมูกแบบเหมือนเป็นไซนัสนะ น้ำมูกสีเหลือง สีเหลืองแล้วแบบคือแบบอักเสบ เป็นอักเสบอะ ยังเหลืออยู่นะ เนี่ยมันไม่ไหลไม่ได้กินยา แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำมูกนะ ถ้าสั่งมาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเลย คือมันยังไม่หายดีแล้วมันจะมีตุ่ม คือเป็นตุ่มไซนัสอยู่ตรงเนี้ย อยู่ข้างในทั้งสองข้างเลย ข้างนี้ก็หาย มันจะเป็นหายหาย คือมันยังไม่ปกติดี แต่ดีหน่อยที่ว่าเราไม่ต้องกินยา เราไม่ต้องกินยา แล้วก็มันก็ไม่ซีดๆมากนะ <laughs> คือคนเนี่ยก็แบบ ใครมาเห็นเทสซี่รู้จักเทสซี่นะ จะแบบว่า อย่างนี้มันจะแบบ ตลอดอะ <laughs> นี่ดีขึ้นเยอะเลยทุกคน ตั้งแต่เริ่มมาออกกำลังกาย โดดแทมเบอรีนบ้าง แล้วก็มาเดินมาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ทำงานแบบอะไร เขาเรียกอะไรนะ เคลื่อนไหวเยอะขึ้น และโดยเฉพาะออกกำลังกายเนี่ยดีมากเลย แล้วก็ยืดเส้นยืดสาย เปลี่ยนอาหารด้วย <laughs> ดื่มน้ำให้มากขึ้น เปลี่ยนอาหารที่มันย่อยง่ายขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็กินผักให้มากขึ้น กินพวกโยเกิร์ต กินอะไรพวกเนี้ย กินพวกให้มันมีจุลินทรีย์เข้าไปในร่างกาย <laughs> นี้พูดถึงเรื่อง บอกกับตัวเอง ฉันมีสุขภาพแข็งแรง เทสซี่ก็บอกกับตัวเองแบบนี้เลยนะ คือบอกเกือบทุกวันอะทุกวันเลยก็ว่าได้ คือ ให้จิตเราเนี่ย แข็งแรง จิตเราก็จะสั่งร่างกายของเราให้แข็งแรง แล้วประตูชีวิตของเรามันจะเปิดออก เปิดออกยังไง เปิดออกในวิถีทางที่ทำให้เราแข็งแรง เปิดออกไปสู่วิถีทางที่ทำให้เราแข็งแรง มันเป็นเรื่องจริงนะ คือเทสซี่ ก็จะมีอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรง แล้วก็มีความรู้สึกที่อยากจะแข็งแรงมากขึ้น การพูดว่าฉันแข็งแรง แล้วเทสซี่ฟังอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะ เขาพูดว่า ฉันแข็งแรงสูงสุด เทสซี่ก็อ่ะ สูงสุดเลยเหรอ สูงสุดนี่มันคือดียอดเยี่ยมอะคือในสภาพของฉันน่ะ มันไม่สามารถอะมันไม่สามารถที่จะ แบบสูงสุดอะฉัน มีสุขภาพสูงสุดมันไม่ใช่ฉันอะแค่ฉันมีสุขภาพดีเนี่ยมันก็ ยอดเยี่ยมมันก็โอเคแล้วนะ เทสซี่ก็เลยฉันมีสุขภาพดี <laughs> ก็แล้วกัน แต่มันมาฉุกคิดเมื่อวานเนี่ยคือความรู้สึกมันยังไม่ไปไง แต่ว่าจิตแต่คือมันก็อยากมีไปละสุขภาพสูงสุดอะอยากมี แต่ว่าความรู้สึกมันยังไม่ไปไง ทีนี้เทสซี่ก็แต่เทสซี่ก็พูดเหมือนกันนะฉันมีสุขภาพดี สูงสุด เทสซี่ก็พูดเหมือนกัน ฉันมีสุขภาพดีสูงสุดถึงแม้ว่าความรู้สึกของเทสซี่เนี่ยจะยังไม่ไป แต่เทสซี่ก็พูดฉันมีสุขภาพดีสูงสุด แล้วเทสซี่ก็พูดแบบเนี้ยไปแล้วมันก็แบบมันเข้าไปในชีวิตของเราโดยอัตโนมัติ มันมีความรู้สึกมันก็เริ่มมา ไอ้สุขภาพดีสูงสุดเนี่ยมันก็ยอดเยี่ยมนะมันก็สุดเยี่ยมนะถ้าเรามีได้อ่ะ มันเจ๋งมากเลยนะที่เราจะแบบมีสุขภาพเปี่ยมเปี่ยมเปี่ยมอะแข็งแรงแบบเปี่ยมเปี่ยมอะ เทสซี่ก็เลยรับมันตั้งแต่ตอนนั้น ฉันรับละฉันรับสุขภาพดีสูงสุดละ ฉันแข็งแรงสูงสุด แล้วประตูชีวิตของเทสซี่ก็เปิดออก ตามที่จิตของเทสซี่คิด เทสซี่ก็ ไปรู้จักกับ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาอายุ 62 แล้ว แต่เขาดูสาวดูสวยมากเลย เขากินเอนไซม์เขาดื่มเอนไซม์ทุกวันเลยนะ ตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าเขาก็เป็นโรคภูมิแพ้เหมือนเทสซี่เนี่ยแหละ แล้วเขาก็กินมาทุกตัวทุกอย่างแล้วอ่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยดีที่สุดสำหรับเขา เขากินมาเป็น 10 กว่าปีละ เอนไซม์เนี่ยมันจะเข้าไปขับสารพิษในร่างกายของเขา แล้วก็ทำให้แบบมันสะอาดอ่ะ พอมันสะอาดแล้วมันไม่มีของเสียหมักหมมตกค้างอยู่ใช่ไหม คือถ้าร่างกายของเราเนี่ยสะอาดแล้วใช่ไหม เวลาเรากินอะไรเข้าไปเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยก็จะรับสารอาหารได้เต็มที่ คือมันทำงานได้เต็มที่ไง มันก็จะแบบดูดซึมได้เต็มที่ ร่างกายของเราก็เลยจะแข็งแรง แล้วก็จะดูอ่อนวัยขึ้น แล้วคราวหน้า เทสซี่ก็เลย โอ้ ว้าวเลย เอนไซม์ตัวนี้